การเข้าถึง ความไม่เกิดไม่ตาย หรือความไม่เกิดไม่ดับนั้น นั่นก็คือการเข้าถึงจิต ผู้รู้ อันแท้จริง นั้นได้นั่นเอง เมื่อเราเข้าถึงจิตผู้รู้ ได้อย่างแท้จริงแล้ว มันก็จะไม่มี อัตตาตัวตนหรืออวิชชา คือไม่มีอวิชชาที่จะก่อให้เกิดอัตตาตัวตนเข้าไปครอบงำ จิตผู้รู้นั้น มันก็จะปล่อยให้จิตผู้รู้นั้น เขาทำงานโดยธรรมชาติของเขา คือก็แค่รู้ อย่างที่เคยอธิบาย ไว้ก่อนๆนั้นว่า จิตผู้รู้อันแท้จริงเขาทำงานแค่รู้นั้นเขาทำงานยังไง ก็คือเขาแค่รู้ เขารู้อยู่เฉยๆ เขารู้อยู่ซื่อๆเฉยๆนะ เขาไม่มีหน้าที่ไปเกิดไปดับหรือไปเกิดไปตาย กับธาตุหรือขันธ์นั้น หรือกับธาตุหรือขันธ์ใดๆเลย หรือกับแม้สภาวะธรรมใดๆที่คำว่าสภาวะธรรมใดๆก็คือสภาวะแห่งธาตุขันธ์ที่มันเกิดมันดับ หรือแม้แต่สภาวะของจิตที่เป็นอารมณ์ของจิต ที่มันเกิดแล้วก็ดับนั้น นี่นะคือจิตผู้รู้อันแท้จริงเมื่อเราเข้าไปถึงมันจริงๆแล้วนั้น จิตผู้รู้มันก็จะอยู่แค่รู้อยู่เฉยๆมันไม่ได้ไปเกิดไปดับกับสภาวะธรรมที่เป็นรูปธาตุนามธาตุหรือธาตุขันธ์นั้น หรือสภาวะธรรมที่เป็น อารมณ์ของจิตอาการของจิตต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนั้นที่มันเกิดดับนั้น มันไม่ได้ไปเกิดไปดับด้วยเลยมันแค่รู้เฉยๆ สภาวะเหล่านั้น ผู้รู้มันแค่รู้เฉยๆสภาวะเหล่านั้น มันจะเป็นตัวปัญญาในการเข้าไปเห็นของมันเอง ตัวปัญญาเขาทำงานของเขาเองนั่นคือสภาวะที่เป็นมรรคนั่นแหละ ปัญญาเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงว่ารูปขันธ์นามขันธ์รูปธาตุนามธาตุมันเกิดมันดับของมันตามความเป็นจริงของเขาอย่างนั้นนั่นคือสัจธรรมของเขา สภาวะธรรมธรรมชาติของอารมณ์จิตหรือของจิตนั้น เขาก็เกิดดับของเขาอย่างนั้นนั่นคือสัจธรรมของเขานั่นคือธรรมชาติของเขาความเป็นจริงของเขาก็เป็นอย่างนั้น คือตัวปัญญามันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้น ตัวปัญญานั้นก็เป็นเพียงแค่มรรค นำไปสู่ผลคือการปล่อยวาง ที่มันปล่อยวางได้ก็คือมันยอมรับความเป็นจริง ก็ปล่อยให้สภาวะเหล่านั้นก็ทำงานตามความเป็นจริง จิตผู้รู้ก็แค่รู้นะ ถ้าจิตผู้รู้ไม่แค่รู้ มันโดนอวิชชาเข้าไว้ก็มีอัตตาตัวตนออกไปยึด อัตตาตัวตนเมื่อออกไปยึดเอาสภาวะ รูปธาตุนามธาตุหรือธาตุขันธ์นั้น มันก็ไม่ยอมรับความเป็นจริงแม้จะรู้ว่ามันเกิดดับ แต่มันไม่ยอมรับความเป็นจริงมันก็ไปยึดว่าเป็นของกูของเราของเขาของใครอยู่นั่น หรือสภาวะอารมณ์จิตอย่างนี้ แม้มันจะรู้ว่าเกิดดับแต่มันก็ออกไปยึด อวิชชาที่ก่อให้เกิดอัตตาตัวตนอัตตาตนมีก็ก่อให้เกิดอุปทานออกไปยึด เอาอารมณ์จิตทั้งหมดทั้งร้อยทั้งมวลเหล่านั้นว่าเป็นของกูของเราของเขาของใครอยู่นั้น พอพวกนี้มันออกไปยึดมันก็ก่อให้เกิดตัณหาก่อให้เกิดสังขารปรุงแต่ง ทำให้เกิดตัณหาอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีอยากเป็นยินดียินร้าย ในรูปธาตุนามธาตุในอารมณ์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่เขาทำงานโดยธรรมชาติของเขาอยู่นั้น มันไปยึดพอมันไปยึดมันก็ไม่ยอมรับความเป็นจริง แม้มันรู้มันเห็น มันก็ไม่ยอมรับความเป็นจริง แม้มันเข้าใจมันก็ยังไม่ยอมรับความเป็นจริงถ้ามันมีอวิชชามีอัตตาก่อให้เกิดอัตตาตัวตนออกไปลงไปยึดอยู่นั้น นี่แหละอวิชชาก็ก่อให้เกิดอัตตาตัวตนที่ออกไปยึดนี่แหละมันครอบจิต รู้หรือผู้รู้หรือธาตุรู้นี้ มันครอบไว้มันก็ทำให้พวกนี้ไม่ได้ทำงานในการรู้เฉยๆได้ เพราะจิตอวิชชาพวกนี้มันออกไปยึดมันก็บอกตัวกูของกูก็ไปยึดเอาว่า แม้แต่กูรู้กูเห็นกูเกิดกูดับนี่ กูมีปัญญาอย่างนี้รู้เห็นว่ามันเกิดมันดับอย่างนี้ แต่มันยังมีตัวกูของกูมีอวิชชาอยู่ ก่อให้เกิดอัตตาตัวตนคือตัวกูของกูเข้าไปยึดว่ากูรู้กูเห็นกูมีปัญญาอย่างนี้ มันก็เลยไม่เกิดผล ผลคือการปล่อยวาง ที่จะทำให้จิตผู้รู้เป็นอิสระ คือแค่รู้เฉยๆได้นั่นเอง นั่นแหละ แต่พอมันปล่อยวางได้แล้วอัตตาตัวตนสลายไปคืออวิชชามันดับไป ตัวผู้รู้หรือธาตุรู้หรือจิตรู้นี่ ไม่มีอวิชชาที่ก่อให้เกิดอัตตาตัวตนเข้าไปครอบงำ จิตผู้รู้เหล่านี้ จิตผู้รู้เหล่านี้ก็อิสระเขาก็ทำงานโดยอิสระของเขาแค่รู้เฉยๆนั่นแหละทีนี้ แม้แต่ตัวรูปธรรมนามธรรมที่เขาเกิดดับ เขาก็เกิดดับของเขาแม้แต่จิต ต่างๆที่มันเกิดดับเขาก็เกิดดับของเขาตัวปัญญาเขาไปรู้เห็นเขาไปรู้เห็นของเขา จิตผู้รู้ก็แค่รู้อยู่เฉยๆเงี้ยนี่เขาเรียกว่าการปล่อยวาง คือจิตมันเข้าใจแล้วมันก็ปล่อยวาง คือมันเข้าใจจนยอมรับความเป็นจริง ที่มันจะยอมรับความเป็นจริงได้ก็คือมันละอัตตาตัวตนนั่นแหละคือละอวิชชาออกไป มันก็เลยปล่อยวางพอมันปล่อยวางจิตผู้รู้หรือธาตุรู้ หรือวิญญาณธาตุนั้นก็เป็นอิสระในการรู้คือรู้เฉยๆไม่ไปยุ่งเกี่ยวเลยแค่รู้เฉยๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับรูปธาตุนามธาตุหรือจิตต่างๆที่มันเกิดดับนั่นเลย แต่ที่มันไปยุ่งเกี่ยวก็ไม่ใช่จิตผู้รู้เพราะจิตผู้รู้อยู่เฉยๆแต่มันมันโดนครอบไว้ ที่มันไปยุ่งเกี่ยวก็คืออวิชชาคืออัตตาตัวตนนี่ ที่ก่อให้เกิดอัตตาตัวตนนี้ออกไปยึดไง ไปยึดเอารูปธาตุนามธาตุนั้นหรือจรของจิตเหล่านั้น ว่าเป็นตัวกูของกูเป็นของเขาของเราของใครอย่างนั้นอย่างนั้นนะ คือมันออกไปยึดมีอัตตาตัวตนออกไปยึดไม่ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็ออกไปยึด แม้แต่ออกไปยึดตัวปัญญาที่มันเห็นเข้าใจในสัจธรรม ของรูปธรรมนามธรรม ของอาการของจิตในเรื่องของจิตทั้งหมดทั้งหลายทั้งหมดที่มันเกิดดับนั่น แม้ปัญญามันรู้มันเห็นจิตมันก็ออกไปยึดคือจิตที่มีอวิชชาก่อให้เกิดอัตตาตัวตนนี้ออกไปยึด ว่ากูรู้กูเห็นกูเข้าใจกูมีปัญญาในลักษณะนี้มันก็ยังมีตัวกูออกไป เพราะกูออกไปยึดมันก็ครอบนั่นแหละพอมันออกไปยึดมันก็ครอบครอบอะไรครอบจิตรู้ ครอบธาตุรู้ครอบไว้ไม่ให้เกิดความอิสระในการรู้ ที่มันจะต้องรู้แค่รู้อยู่เฉยๆในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้พอมันหมดอัตตาตัวตนอวิชชาดับไปหมดอัตตาตัวตนจิตผู้รู้ก็ ทำงานโดยอิสระของเขาคือรู้อยู่เฉยๆได้ พวกนั้นเขาก็ทำงานตามสภาวะความธรรมของเขาไป รูปขันธ์นามขันธ์รูปธรรมนามธรรม อาการของจิตเขาก็ทำงานไปโดยธรรมชาติของเขาคือเกิดดับของเขาไป จิตผู้รู้ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยมันแค่รู้เฉยๆ นี่มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็มันไม่ได้ไปรู้ว่าเขาเกิดเขาดับหรือไม่เกิดไม่ดับหรอก ตัวปัญญานั่นแหละคือไปรู้ไปเห็น แต่จิตผู้รู้แค่ก็แค่รู้เฉยๆไม่ได้ไปใส่ใจสนใจหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นกับเขาว่าเกิดหรือดับไม่เกิดหรือดับนั้น ก็มีแต่จิตอวิชชาที่ก่อให้เกิดตัวตนนั่นแหละเข้าไปยุ่งเกี่ยว ว่าเขาเกิดเขาดับหรือเขาไม่เกิดเขาดับ นั่นแหละคือตัวมรรคแห่งปัญญาตัวปัญญาแห่งมรรค ตัวปัญญาแห่งมรรคนี่มันถ้ามันเป็นมรรคอยู่แสดงว่ามันยังมีอวิชชาครอบงำอยู่บ้าง มันก็ก่อให้เกิดเห็นการเกิดการดับและการดับระดับสิ้นไป แต่พอมันพ้นจากมรรคนั้นออกมาอวิชชามันดับไปอัตตาตนดับไป มันก็ไม่มีอะไรเกิดก็ไม่มีอะไรดับมันก็มีตัวผู้รู้รู้อยู่ตัวผู้รู้หรือจิตรู้หรือธาตุรู้นี้ก็แค่รู้อยู่นะ นั่นแหละคือคำว่าการเข้าถึงความไม่เกิดไม่ดับ ความไม่เกิดไม่ตาย มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นคือจิตผู้รู้นี่มันไม่ได้ไปเกิดไปดับ หรือเราไปได้ไปรู้ว่าเขาเกิดหรือเขาดับ สภาวะธรรมใดๆเขาจะเกิดเขาดับมันก็ไม่ได้ไปรับรู้ว่าเขาเกิดเขาดับนะมันก็รู้อยู่เฉยๆ แต่เป็นสภาวะแห่งจิตที่เป็นตัวปัญญาเข้าไปรู้เห็นเข้าใจแค่นั้นเอง นั่นแหละคือมรรคพอมันเป็นผลแล้วมันไม่รู้หรอกว่ามันเกิดมันดับนั่นแหละคือ พอมันถึงว่า จิตผู้รู้ที่มันไม่เข้าไปถึงเข้าไปยึดคือรู้อยู่เฉยๆ ไม่ได้เข้าไปยึดในตัวปัญญาว่า ว่าไปรู้เห็นเข้าใจในรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่มันเกิดดับนั้น มันก็ตัดพวกนั้นออกไปปุ๊บ อวิชชาก็ดับปุ๊บไป มันก็จะเหลือแต่จิตรู้แค่รู้อยู่เฉยๆนี่แหละการเข้าถึงสภาวะความไม่เกิดไม่ดับ แต่บางครั้งคนเราก็มันมีตัวกูเข้ามายึดในตัวรู้ว่ากูรู้ มันไม่ได้ยึดในตัวผู้รู้หรอกมันไปยึดในตัวปัญญา ที่มันกำลังดำเนินมรรค มันก็เลยก่อให้เกิดอัตตามันมีอัตตาก็ก่อให้เกิดการไปยึด มันก็มาครอบผู้รู้นี้ไว้แค่นั้นเอง พอมีอัตตาตัวตนก็ว่ากูรู้กูรู้นะเห็นไหมก็คือตัวปัญญาในการดำเนินมรรคว่ากูรู้กูรู้นั่นคืออวิชชาละเอียดนี่ก็ไปครอบงำอยู่ คือออกไปยึดพวกนั้นอยู่มันก็เลยครอบ ผู้รู้ที่มันอยู่ของมันเฉยๆนั่นนะ แม้แต่รู้ก็รู้ของมันเฉยๆ พอจิตมันออกไปยึดในความเกิดดับ ไปเห็นความเกิดดับ หรือเห็นความดับสิ้นไป มันก็เข้าสู่สภาวะแห่งความไม่เกิดไม่ดับได้นะ พอมันปล่อยวางทิ้งออกไป ละอัตตาตัวตนออกไปได้ไม่มีอัตตาตัวตน ที่จะออกไปยึดในการรู้เห็นด้วยปัญญาว่าเป็นของของกูรู้กูเห็น มันก็ตัดขาดพวกนั้นออกไปมันก็ไม่มีตัวอะไรที่จะมาครอบ จิตผู้รู้ หรือธาตุรู้นี้หรือวิญญาณธาตุนี้ พอเขาทำงานเองเป็นอิสระปุ๊บ มันก็เลยตัดขาดออกจากการ รู้ ตัดขาดออกการรู้ รู้อะไรคือรู้เห็นที่มันเกิดดับ หรือการดับสิ้นไปนั้นเสียมันก็แค่รู้อยู่เฉยๆไม่ยุ่งเกี่ยวเลยกับว่าการเกิดดับและการดับสิ้นไป นั่นแหละคือสภาวะ การเข้าถึงความไม่เกิดไม่ดับ หรือความเกิดดับและความไม่เกิดไม่ดับกับสิ่งใด นี่แหละคือสภาวะ ของผู้รู้อันแท้จริง พอผู้รู้อันแท้จริง เขาได้ทำงานอิสระแค่รู้เฉยๆมันก็เข้าถึงความไม่เกิดไม่ดับ อีกต่อไปนั่นเองนี่แหละเขาเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ เอาอธิบายมาไว้เพียงแค่นี้ก็เอาไปพิจารณาขยายให้เข้าถึงต่อ ให้เข้าถึงจุดนี้ได้ก็จะหายสงสัยเอง ในจิตผู้ไม่มีคำว่าเกิดหรือตายเลย ขอเอวังไว้เพียงแค่นี้